ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับการใช้งาน Veriko นะครับรุ่น 80C วิธีการใช้งานเบื้องต้นผมก็จะทดสอบใส่กับตัวไฟนะครับของทาดาทีนวันก็มาดูกันเลย อันดับแรกนะครับ ผมก็จะเสียบปลั๊กนะครับของไฟพาก่อนนะครับ ต่อมาก็เสียบสายนะครับสายสัญญาณ ซึ่งพอร์ตด้านหลังของบอร์ดไฟก็จะมีสวิตช์นะครับเปิดปิดเครื่องแล้วก็จะมีช่องสำหรับชาร์จแบตนะครับ ซึ่งรุ่นนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับก็คือสามารถพกพาไปไหนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง DMX 512 นะครับซึ่งเป็นช่องเสียบสายสัญญาณนะครับ เพื่อจะไป control กับตัวไฟ แล้วก็นำสายสัญญาณนะครับจากตัวไฟพานะครับเข้าข้างหลังนะครับของบอร์ดไฟ เปิดบอร์ดนะครับ ซึ่งในการจะ control ของไฟได้เราก็ต้องมาตั้งค่าที่ตัวดวงไฟก่อนนะครับ ให้เป็นค่าอะไรนั้นนะครับ มาดูกันนะครับสำหรับตัวไฟนะครับ ก็มีโหมดใช้งานให้ปรับใช้งานต่างๆนะครับ เป็นแบบอัตโนมัติก็มีนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดพวก RGB นะครับ ทั่วไปนะครับ เพิ่มแสงลดแสง โหมดแฟลช นะครับ แบบ control แบบอัตโนมัติ แล้วก็จะมีแบบจับตามเสียงก็มีนะครับ เป็นแบบซาวนะครับ ก็คือจับตามเสียงก็มีให้เลือกใช้งานหลาย step หลายฟังก์ชันนะครับสำหรับการใช้งานใส่บอร์ดของเรานั้นก็คือเราต้องกดไปที่คำว่า A001 นะครับ บางทีมันก็อาจจะเป็น 002 003 ไปนะครับ แต่สำหรับการใช้งานกับบอร์ดตัวนี้เราต้องกดให้มันเป็น A001 นะครับ ซึ่งมันจะตรงกับ DMX ช่องที่ 1 ของบอร์ดไฟนะครับ ก็คือมันจะข้ามทีละ 16 ช่องนะครับ ถ้าเรามีไฟหลายๆโคมเราก็สามารถลิงก์กันไปได้นะครับ อยากทำให้เป็น step ไฟวิ่งประมาณนี้เราก็กด อย่างเช่นตัวที่ 1 เป็น 001 ตัวต่อไปก็ข้ามไปทีละ 16 ก็จะเป็น 017 ข้ามไปอีก 16 ก็จะเป็น 033 นะครับ ประมาณนี้นะครับอันดับแรกผมจะมาทดสอบใส่ไฟแค่ดวงเดียวนะครับ แล้วก็กดให้มันเป็น A001 นะครับ บางทีมันก็อาจจะมี D บ้างครับ D001 นะครับ โปรแกรม D โปรแกรม A นะครับ ไฟแต่ละรุ่นอาจจะใส่โปรแกรมมาไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมก็จะทดสอบเป็นโปรแกรม A นะครับ 001 นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวกล้องนะครับซูมตรงนี้ ขึ้นมาแล้วนะครับ มันตรงหน้าตานะครับของ Veriko 80C ก็จะมี fader นะครับมาให้ทั้งหมดนะครับ ก็ จำนวน 8 fader นะครับ แล้วก็ใน 8 fader นี้ก็จะสามารถ patch หน้าได้ด้วยนะครับ ก็คือ หน้าแรกนะครับ หน้า A ก็จะมี Channel ที่ 1 ถึง Channel ที่ 8 นะครับ แล้วก็หน้าที่ 2 ก็จะเป็น Channel ที่ 9 ถึง Channel ที่ 16 นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ข้างล่างตรงนี้ก็เขียนคำว่า Speed กับ Fader นะครับ กับ Flash นะครับ ก็คือเป็นโหมดปรับ step การใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตัวเพิ่ม speed แล้วก็หน่วงนะครับ หน่วงเวลา ส่วนฝั่งนี้ก็จะมี หน้าจอดิจิตอลนะครับบอกนะครับว่าเราใช้งานในโหมดอะไรนะครับ อาจจะเป็นสถานะตัวเลขนะครับ ตรงนี้นะครับใน scene ที่เท่าไหร่นะครับ โปรแกรมที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ส่วนปุ่มพวกนี้ก็จะมีปุ่ม delete นะครับ delete music นะครับ ปุ่มรูปสามเหลี่ยมเดินหน้าถอยหลังนะครับ ตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น manual นะครับ แล้วก็เฉดนะครับ ก็คือให้เลือกการใช้งานนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น 1 2 3 4 5ก็เป็นโปรแกรม control นะครับ address นะครับ ซึ่งจะมาสั่งงานกับตัวไฟพานะครับ ตรงนี้ก็จะมี 5 ช่องนะครับ ตรงนี้ 5 ปุ่มนะครับ ได้ 5 address นะครับ รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ตั้งตรงหลังเครื่องหลังไฟพาเป็น A001 แล้วนะครับ คราวนี้เราก็มากดที่เฉดนะครับ ตอนนี้มันกระพริบอยู่นะกด1ครั้งนะครับ นะครับ แล้วเราก็มากดที่ช่องที่ 1 ก็คือมันจะตรงกับ address ช่องที่ 1 ของตัวไฟนะครับ ให้มันขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับเราก็มา control สไลด์นะครับ แต่ละตัวว่าแต่ละตัว control สีอะไรบ้างนะครับ ช่องที่1นะครับ รุ่นนี้จะเป็น dimmer นะครับ ก็คือเปิดขึ้นมาไว้ก่อนเลยนะครับ ช่องที่2นะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ช่องที่3นะครับ ก็จะเป็นสีเขียว ช่องที่4นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ที่5นะครับ เป็นสีขาวนะครับ6เป็นสีส้มนะครับ ก็คือในรุ่นนี้นะครับ ที่ยกตัวอย่างนะครับ ก็มี4สีนะครับ สีสีก็สามารถผสมกันได้นะครับ ว่าเราจะใช้งานยังไงนะครับ ถัดมานะครับ channel ที่7เดี๋ยวผมเปิดแม่สีไว้ก่อนนะครับ เป็น strobe นะครับ เป็นไฟกระพริบนะครับ ก็คือ channel ที่7นะครับถ้าเราอยากให้มันกระพริบช้าเร็วก็อยู่กับสไลด์ตัวนี้เลยนะครับ ถ้าเราขึ้นมาสุดนะครับ มันก็จะเร็วนะครับ ลงมานิดนึงก็อาจจะช้าไปนิดนึง ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้แล้วก็แค่ดึงสีส้มลงมานะครับ เอาสีเขียวขึ้นไปนะครับ หรือสีแดงนะครับได้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ หรือเราจะผสมสีก็ได้ครับ สีฟ้า สีแดง หรือสีเขียวอย่างนี้ก็ผสมได้นะครับ ได้ทุกสีนะครับ เราก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้งานยังไงนะครับ นะครับ ตรง channel ที่7ก็จะเป็นไฟ strobe นะครับ ส่วน channel ที่8นะครับ ก็จะเป็น auto นะครับ ก็คือเราเลื่อนขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ channel ที่8ก็จะเป็นแบบ auto นะครับเห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ channel ที่8นะครับ เห็นไหมครับ พอเราสไลด์ขึ้นมาประมาณเลข6นะครับ มันก็จะเป็นเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ ต่อมานะครับ มาลองมาแพดดูนะครับ หน้าที่2นะครับ ว่าจะมีสีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ เราลองมาเลื่อนดูเห็นไหมครับ มีครับนะครับ channel ที่9นะครับchannel ที่9ก็จะปรากฏว่าไฟนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราปรับช้าลงมานะครับ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของไฟนะครับ11มีนะครับ11มีก็คือจะเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆนะครับทีละสีนะครับ ตรงนี้3ไม่มี4เรากลับมาหน้าที่1นะครับ ถ้าเกิดแสงอะไรมันค้างนะครับ ให้เรานำสไลด์ตรงนี้ขึ้นไปสุดแล้วก็เลื่อนลงมาใหม่นะครับ คือ reset ค่าของไฟใหม่ดวงไฟใหม่นะครับ นะครับโอเคเราก็ได้ตรงนี้แล้วนะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะกดเป็นหน้าที่ 1 ออกนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการเซฟโปรแกรมกันนะครับ วิธีการเซฟก็คืออันดับแรกนะครับ เราก็มากดตรงคำว่า manual นะครับ แช่ไว้นะครับ คราวนี้นะครับเราจะเซฟไว้ ช่องไหนนะครับ เรามาเลือกก่อนนะครับ1ถึง5นะครับสมมติว่าผมจะเลือก step แรกนะครับ ก็คือไว้ที่ช่องที่5นะครับ กดช่องที่5นะครับ1ครั้ง มันก็จะขึ้นตรงหน้าจอดิจิตอลตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะฝากไว้ ช่องที่5นะครับ ช่องที่5นะครับ แล้วก็เรามากดรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ1ครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น step ที่1นะครับ และเราก็มากด ตรง address ช่องที่1นะครับ ก็คือ address เลข1ตรงนี้จะตรงกันกับ address ของไฟนะครับ คือ A001 ตรงนี้นะครับ กด1ครั้งนะครับให้ขึ้นสีเขียว ตรงนี้ครับก็คือบอร์ดตัวนี้พร้อม control save โปรแกรมของไฟตรงนี้แล้วนะครับ เราก็มาขึ้นตรงสไลด์ตรงนี้ครับ ก็คือ dimmer นะครับ ขึ้นมาตรงนี้สีแดงนะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับเป็น step ที่2นะครับ นะครับ เมื่อเราเซฟไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นทีละสีให้เรานะครับ สีเขียวนะครับ step ที่3นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยครับ ที่4นะครับ ช่องที่5นะครับ สีขาวนะครับ step ที่5นะครับ เป็นแนวที่6นะครับ เป็นสีส้มนะครับ ก็เป็น step ที่6นะครับไป คราวนี้ เราพอใจใน scene ที่เราทำแล้วนะครับ เราก็กด นะครับ manual ตรงนี้ออกนะครับ นะครับ จนเห็นไฟสีเขียวตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเห็นไฟคำว่า manual กระพริบนะครับ ให้เรากดตรงนี้1ครั้งนะครับ เพื่อหยุด การสั่งงานนะครับ คราวนี้เราก็มากด เอาสไลด์ลงนะครับ คราวนี้เราก็มากดที่เราเซฟก็คือช่องที่5นะครับ ที่เราบันทึกโปรแกรมไว้ครับช่องที่5นะครับ ซึ่งเราทำไว้ทั้งหมดก็6 step นะครับ แล้วก็มาเลื่อนตรง speed ตรงนี้ขึ้นนะครับ เอาขึ้นสุดก่อนเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เรามาเลื่อน สไลด์ตัวที่2ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของตัวไฟนะครับ ที่ก็คือเป็น step ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ คือช่องที่5นะครับ นะครับ เรากดปิดได้นะครับ ก็คือเราก็สามารถเซฟโปรแกรมนะครับ ไว้ในบอร์ดตัวนี้แล้วเราก็สามารถมาเลือกใช้งานกดเล่นได้เลยนะครับ หรือเราจะสามารถเล่นแบบ manual ก็คือกดแล้วก็ปรับใช้งานตรงสไลด์ตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะทำ scene นะครับ scene ในแต่ละเพลงในแต่ละ อย่างนะครับ ก็คือเราจะเซฟไว้เลยนะครับ ตรงนี้นี่คือหน้าที่5นะครับ เราก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้ง ตรง speed อะไรพวกนี้ไว้นะครับ ต่อมานะครับ ลองมาดูอีก มาเซฟอีก1 step นะครับ ก็คือผมจะทำเป็นไฟ strobe นะครับ ก็คือไฟกระพริบนะครับ กดตรงที่5ออกก่อนนะครับ สไลด์ลงนะครับ แล้วกด เซฟเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกด manual ตรงนี้นะครับ แช่ไว้นะครับ นะครับ ก็ขึ้นไฟสีเขียวตรงช่องตรงนี้ขึ้นมา คราวนี้นะครับ เรา save ช่องที่ 5 ไปแล้ว เราก็มา save ช่องที่ 4 กันนะครับ มันก็ขึ้นเลข 4 ตรงนี้ แล้วก็กดตรงรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ เพื่อเลือกใช้งานเป็น step ที่ 1 แล้วก็มากดตรงเลข 1 เหมือนเดิมนะครับ address 001 เหมือนเดิมนะครับ เราก็เอา dimmer ตัวนี้ขึ้นนะครับ ช่องที่ 1 นะครับ ต้องเอาขึ้นไว้เลยนะครับ ต่อมาเอาสีแดงนะครับ แล้วที่ 2 นะครับ ต่อมาเราจะทำให้มันเป็น stroke ซึ่ง stroke นะครับกับพริบก็คือมันจะอยู่channel ที่ 7 นะครับก็เลื่อนตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือจะให้ stroke ช้า stroke เร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวสไลด์ตรงนี้ครับ ถ้าเราขึ้นสุดมันก็จะเร็วนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้ผมก็จะ save step ที่ 2 ก็คือผมจะใช้เป็นสีเขียวนะครับ ผมก็กดตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมตรงนี้หนึ่งครั้ง ก็สลับนะครับ สไลด์ตรงนี้ครับ เอาตัวสไลด์ channel ที่ 3 ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือเป็นสีเขียวแล้ว คราวนี้เอาเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็แค่สลับสไลด์นี้ขึ้นสีน้ำเงินแล้ว ก็กดตรงนี้เหมือนเดิม step ที่ 4 สีขาวเหมือนเดิมนะครับ step ที่ 5 สีส้ม เมื่อเราได้ step ที่เราต้องการแล้วเราก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็กด manual ออกนะครับนะครับ ออกมาแล้วนะครับเราก็กดตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง กดย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็ดึงสไลด์ลง เราก็มากดดูนะครับ ที่ช่องที่ 4 ที่เรา save โปรแกรมไว้เมื่อกี้นะครับเราก็ดึง เรามาลอง save อีกหนึ่งโปรแกรมคือ channel ที่ 3 นะครับ คือช่องที่ 3 นะครับผมจะทำเป็นไฟสีขาวนะครับ สว่างไว้เลยนะครับเราก็ทำยังไงนะครับครับ ก็คือเอา channel ที่ 1 ขึ้นนะครับ channel ที่ 2เดี๋ยวนะครับ ถ้าเกิดว่ามันค้างมันอะไรครับ ให้เราเคลียร์สไลด์ก่อนนะครับดึงลงนะครับมาที่ 1ดึงสไลด์ลงก่อนนะครับ เคลียร์สไลด์ก่อนนะครับนะครับ ถ้าเราจะทำให้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือสีสีนะครับ มันจะทำการผสมสีกัน แล้วก็จะเป็นสีขาวนะครับกด step อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงความอย่างตรงนี้ แล้วเราก็กด manual ออกเลยนะครับคราวนี้ก็คือไฟสีขาวนะครับ ที่เราจะทำเป็นโทนแสงสว่างนะครับ ก็อยู่ที่ช่องที่ 3 ตรงนี้นะครับนะครับ เห็นไหมครับ ดึงสไลด์พวกนี้ลงนะครับดึง speed ขึ้นนะครับตอนนี้ก็เป็นไฟแช่นะครับ สีขาวนะครับช่องที่ 4 ก็เป็น stroke นะครับ Channel ที่ 5 ก็จะเป็นการเปลี่ยนสีในแต่ละสีนะครับของไฟอันนี้ก็คือเราก็จะได้เป็น step นะครับที่เรา save การใช้งาน ไว้แล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะตั้งให้มันเป็นแบบไหนนะครับ ก็ ค่อยตั้งลงไปนะครับ save โปรแกรมลงไปนะครับ ซึ่งตัวบอร์ดนะครับก็คือทางโรงงานนะครับเขาจะทำเป็น โปรแกรมว่างเปล่ามานะครับซึ่งเราก็ต้องมา กรอกโปรแกรมนะครับ ให้มันใหม่นะครับ ว่าเราจะใช้งานเป็น step ไหนนะครับ นะครับ นะครับ ครับนี่ก็คือคร่าวๆนะครับ การใช้งานนะครับ แล้วก็การ save โปรแกรมนะครับของบอร์ดไฟนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กนะครับพกพาได้นะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ของ Veriko นะครับ รุ่น 80C นะครับ ทางร้านก็ขายในราคาก็ 2,900 นะครับ ก็สามารถ control ไฟพาได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผม